ที่นี่เป็นที่ที่ทุกคนมีความฝันเดียวกัน คือการเป็นพยาบาลที่สามารถที่จะดูแลตนเอง ครอบครัว และผู้อื่นได้ แต่การจะเป็นพยาบาลคนหนึ่งได้นั้น เราต้องพบกับอะไรบ้างนะ ที่แห่งนี้มีประวัติศาสตร์และเรื่องราวอันทรงคุณค่ามามากกว่า เจ็ดสิบ ปี สิ่งเหล่านี้ถูกส่งต่อหล่อหลอมรวมกันกลายเป็นจิตวิญญาณของพยาบาล จากรุ่นสู่รุ่น โดยมุ่งเน้นที่จะพัฒนาศักยภาพ ให้เป็นพยาบาลที่มีคุณภาพ เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถทางวิชาการและวิชาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความสำนึกที่ดีต่อสังคมและพัฒนาศักยภาพ ให้มีการเรียนรู้ด้วยตนเอง และนี่คือ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมา คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต เป็นหลักสูตรที่มีการจัดการเรียนการสอน ไม่ใช่เฉพาะในห้องเรียน เรายังเน้นการเรียนรู้นอกห้องเรียน มีการฝึกทดลองปฏิบัติ ด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย โดยยึดหลักในการบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ซึ่งกว่าจะเป็นพยาบาลนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย จะต้องเป็นผู้ที่พร้อมด้วยความรู้ และทักษะในสาขาวิชาต่างๆ เรามาทำความรู้จักกับทั้งห้าสาขาวิชาในวิทยาลัยกันค่ะ สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ การประเมินและคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น การให้การพยาบาลและช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมในการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันการเจ็บป่วย บำบัดรักษาและฟื้นฟูสภาพ สาขาวิชาการพยาบาลจิตเวช เชี่ยวชาญในศาสตร์การประเมินทางสุขภาพจิตและจิตเวช การสื่อสารและสร้างสัมพันธภาพเพื่อการบำบัด การส่งเสริมสุขภาพจิต การบำบัดรักษาฟื้นฟูทางจิตเวช แก่บุคคลที่มีปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวชทุกช่วงวัย สาขาวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชน และการรักษาพยาบาลขั้นต้น เรียนรู้และปฏิบัติเพื่อดูแลสุขภาพของบุคคล ครอบครัว และชุมชน รวมถึงดูแลการอนามัยโรงเรียน การบริหารจัดการสุขภาวะชุมชน และการใช้นวัตกรรมสุขภาพในการแก้ไขปัญหาสุขภาพชุมชน มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพของครอบครัว และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในการดูแลสุขภาพ รวมถึงการรักษาพยาบาลขั้นต้น สาขาวิชาการพยาบาลมารดา ทารก และการผดุงครรภ์ เริ่มสะสมวิชาการ พร้อมสร้างประสบการณ์ โดยอุปกรณ์การเรียนรู้ และเครื่องมือที่ทันสมัย โดยอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญ ในด้านการทำสูติศาสตร์ หัตถการ และการดูแลทารกแรกคลอด สาขาวิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น เรียนรู้และสร้างทักษะที่จะใช้ประกอบวิชาชีพ เกี่ยวกับการประเมินภาวะสุขภาพเด็กและวัยรุ่น การปฏิบัติการพยาบาลทารกแรกเกิด ฝึกฝนกิจกรรมการดูแลต่างๆ การให้วัคซีน การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็ก นอกเหนือจากการพัฒนาวิชาการ ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนานักศึกษาให้มีประสบการณ์ชีวิตนอกห้องเรียน เพื่อให้นักศึกษาสามารถปรับตัวเข้าสังคมและทำงานเป็นทีมได้ มีไม่กี่อาชีพในโลกที่ต้องทุ่มเทแรงกาย แรงใจ มีหัวใจการเป็นผู้ให้ เป็นอาชีพที่เปิดโอกาสของชีวิต ให้เราได้รับความอิ่มเอมใจ และต้องรับมือกับความกดดันต่างๆได้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณให้เป็นพยาบาลวิชาชีพที่ดี มีความรู้ ความสามารถที่มีคุณภาพให้กับสังคม และประเทศชาติต่อไป